สวัสดีครับ <coughs> มันถึง <laughs> ทำไมตั้งนานไม่เป็นนะพอเริ่มสวัสดีแล้วมันต้องมีการเคืองคันคอทุกทีนะครับอ่ะเอาใหม่นะครับเทค2นะครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เรียนบัญชีกับครูริชาร์ดนะครับอ่ะวันนี้เราจะมาเจอกันในหัวข้อถามอย่างนี้ตอบยังไงนะครับมาถึง EP ที่35แล้วเร็วมากๆเลยนะครับมา EP นี้เนี่ยเขาว่าด้วยเรื่องราวของ ประเภทและหมวดหมู่นะครับของตัวของสินทรัพย์นะครับอย่างเช่นข้อนี้นะครับเขาบอกว่ากิจการนะครับมีสินทรัพย์นะครับดังต่อไปนี้นี่คือสินทรัพย์ของกิจการนะครับ สินทรัพย์ของกิจการนะครับประกอบด้วยเงินสดนะครับ 5,000 บาทนะครับเงินฝากธนาคาร 2,000 บาทนะครับที่ดิน 40,000 บาทลูกหนี้ 2,000 บาทอุปกรณ์ 5,000 บาทนะครับแล้วก็เครื่องตกแต่ง 4,500 บาทนะครับจากข้อมูลที่พวกเราได้รับนะครับเขาให้เราเนี่ยได้ดูว่ากิจการเนี่ยมีสินทรัพย์หมุนเวียนจำนวนเท่าไหร่นะครับอ่ะสินทรัพย์ในกิจการนะครับอย่างที่อาจารย์ริชาร์ดบอกนะครับว่าสินทรัพย์ในกิจการเนี่ยแบ่งออกเป็น2ประเภทนะครับนั่นคือ1สินทรัพย์หมุนเวียนนะครับกับสินทรัพย์ที่ไม่หมุนเวียนนะครับความแตกต่างของหมุนเวียนกับไม่หมุนเวียนก็คือระยะเวลาของการเปลี่ยนค่าเป็นเงินสดหรือสภาพคล่องของมันนั่นเองนะครับรวมถึงอายุการใช้งานด้วยนะครับถ้าเป็นสินทรัพย์หมุนเวียนนะครับจะมีในส่วนของระยะเวลาหรือการใช้งานนะครับจะอยู่ที่น้อยกว่า1ปีนะครับ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงเป็นเงินที่รวดเร็วนะครับ1ปีเนี่ยก็คือช่วงระยะเวลาคือ12เดือนนะครับถ้าอะไรก็แล้วแต่ที่เราใช้หมดภายใน12เดือนเนี่ยนะครับเราจะถือว่าเป็นสินทรัพย์หมุนเวียนนะครับรวมถึงพวกเงินสดเงินฝากด้วยนะครับอ่ะทีนี้แล้วถ้าไม่หมุนเวียนล่ะก็จะมีอายุการใช้งานที่มันมากกว่า1ปีแค่นั้นเองอันนี้เป็นคอนเซ็ปต์ง่ายๆนะครับทีนี้ <clears throat> อะไรบ้างที่หมุนอะไรบ้างที่ไม่หมุนจากโจทย์ข้อนี้เรามาดูกัน อันไหนหมุนนะครับอาจารย์จะติ๊กเครื่องหมายถูกแล้วกันเนาะนะครับ อย่างเช่นเงินสดเนี่ยเราใช้เงินโอ้โหไม่ต้องถึงจริงๆนะไม่ต้องถึงปีหรอก1นาทีก็หมดนะครับเงินสดก็ถือว่าเป็นสินทรัพย์เพราะว่าเป็น เรามีกรรมสิทธิ์ในเงินนะครับเงินฝากก็เช่นเดียวกันนะครับไปถึงถอนได้เลยนะครับที่ดิน เนี่ยถามว่าอายุการใช้งานของมันเนี่ยน้อยกว่า1ปีไหมโอ้โหบางทีใช้ไป7ชั่วโคตรนึกออกไหมนะครับนานมากนะครับดังนั้นที่ดินจึงไม่ใช่สินทรัพย์หมุนเวียนนะครับลูกหนี้ล่ะ ลูกหนี้ใช่แน่นอนนะครับเพราะว่าลูกหนี้เนี่ยเขาจะเอาเงินมาให้เรานะครับลูกหนี้ใช่นะครับต่อมาอุปกรณ์สำนักงานอุปกรณ์สำนักงานเนี่ยก็คือ เครื่องที่เราใช้นะครับเครื่องมือที่เราใช้ในกิจการอายุมันเกิน1ปีแน่นอนดังนั้นอุปกรณ์จึงไม่ใช่นะครับ เครื่องตกแต่งก็คือแจกัน แชงเกเรียในร้านของเราก็ถือว่าไม่ใช่นะครับดังนั้นจากข้อนี้นะครับสินทรัพย์หมุนเวียนจะปรากฏอยู่ที่3บัญชีคือเงินสด 5,000 เงินฝาก 2,000 นะครับ 5,000 บวก 2,000 เป็น 7,000 แล้วก็มีลูกหนี้อีก 2,000 เป็น 9,000 นะครับดังนั้นข้อนี้สินทรัพย์หมุนเวียนคือ 9,000 บาทนะครับจากโจทย์นะครับเราก็ตอบไปเลยนะครับ 9,000 บาทคือข้อกไกลอยู่ในราวนะครับเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับ โอเคเนาะนะครับทบก่อนนะครับทบทวนสินทรัพย์เรามี2แบบนะครับแบบหมุน นะครับกับไม่หมุนนะครับ นะหมุนกับไม่หมุนเนี่ยสองตัวนี้ต่างกันคือ อายุ การใช้งาน นะครับแล้วก็สภาพคล่องของมัน นะครับ โอเคเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราพบกันในโจทย์ข้อต่อๆไปใน EP ต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทั้ง Facebook เรียนบัญชีกับครูริชาร์ดนะครับรวมไปถึง YouTube นะครับเรียนบัญชีกับครูริชาร์ดด้วยนะครับถ้าเกิดพวกเรามีประเด็นคำถามตรงไหนสงสัยนะครับสามารถสอบถามอาจารย์ริชาร์ดได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับและเดี๋ยวเราเจอกัน นะครับในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณครับ